ได้มาแล้วครับรังสวยครับนู่นครับเมื่อกี้รังอยู่ตรงนู้นครับผม ต่อก็กวนหมดแดงก็กวนครับ เชิงดุครับ นี่ครับหมดแดง นั่นไงต่อยมือเห็นไหมพี่น้องนี่ ดุครับรังนี่ โอ้ย เอาเรื่องครับผมครับ เอาละครับตัดคอแล้วครับ กึบครับผม ว้าว ดูน้ำครับผมเต็มปีครับรังนี่ นี่ครับได้มาแล้วครับ ว้าวสวยครับพี่น้อง รังสวยน้ำสวยครับผมครับ เอาละครับเผด็จศึกครับผม โอเคครับได้มาแล้วครับ โอ้มีน้ำอยู่ข้างในลึกๆครับผมนี่คือผลงานวันนี้ครับผมประทับใจมากเลยครับวันหมานครับผมสีรังสวยๆครับนะครับ ฝากกดติดตามไว้ได้ครับผมครับเดี๋ยวผมจะพาออกไปหาผึ้งมิ้มเรื่อยๆครับผมครับถึงฤดูมาแล้วครับผม สวัสดีครับ ผมเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตงานสายลูกทุ่งกับผม สวัสดีบนยอดใหม่ที่มีแต่เครือเต็มเลยครับวันนี้ มาหามิ้มครับผมเห็นแล้วรังแรก อยู่บนหัวผมนี่แหละพี่น้องแต่ห่างออกไปอีกสักประมาณ เมตรกว่าๆต้องมุนเครืออย่างคักเลยครับผมครับ เอาอยากแค่ไหนก็จะเอาละครับผม ไปพี่น้องรังนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายดูด้วยครับเพราะว่า มันอุปสรรคมันเยอะครับผมครับคงต้องรีบตีรีบลงเลยเพราะว่า มีแต่ต้นไม้ตายครับผมแล้วก็เครืออย่างหลายเลยครับ ครับผมมุดขึ้นมาได้อีกระดับนึงแล้วครับเดี๋ยวพามาดูรังผึ้งครับผม หมุนเครือมาเลยครับนี่ <laughs> ครับ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือไม่มีแล้วพี่น้องตัดลงมาเลยแหละครับผม แต่รังอาจจะพอได้อยู่ครับ อ๋อเดี๋ยวขอตัดเลยนะครับผม ไม่ได้ถ่ายดูด้วยตอนตัด <laughs> ตายมาแล้วครับรังสวยครับแต่น้ำแห้งแอะแซ่เลยพี่น้องไม่มีน้ำเลยครับผม โอ้ผึ่งบ้านผมปีนี้ท่าจะแย่แล้วครับ นู่นครับเมื่อกี้รังอยู่ตรงนู่นครับผม ดูพี่น้องผมต้องปีนมุดเครือขึ้นไปนะ อืมถ้าลงทุนเอาครับ ไม่คุ้มเลยครับหวังจะได้น้ำสักหน่อย ได้เป็นรังครับผมแต่รังสวยอยู่ครับ อ๋อรังแรกครับผมครับใส่ตะกร้าครับ หาต่อครับผม ลงตะกร้าแล้วครับ รังนี่คือว่าสวยนะครับแต่น้ำไม่มีเลยครับผม ลองหาดูรังอื่นครับผม ว่าผึ้งบริเวณนี้จะมีน้ำไหมนะครับ เมื่อกี้แวะดูต้นตะคบจีนครับพี่น้องเห็นแม่ผึ้งมิ้มบินกินดอกอยู่ครับต้นนู่นแสดงว่ามีรังผึ้งอยู่ในป่านี่นะครับป่านึงไอ้รังนึง เดี๋ยวเข้าไปดูครับผม ผึ้งมิ้มนะครับไม่ใช่ผึ้งใหญ่ไม่ใช่ผึ้งหลวงครับ อาจจะอยู่ในนี่แหละครับเพราะว่ามันกินแม่มันกินอยู่ต้น บางทีก็หาดูตัวแม่ก่อนครับ เห็นตัวแม่ค่อยกวาดหาตามบริเวณนะครับนี่มันมีดอกดอกตะครบจีนครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในป่านี่ครับผม อาจจะมีสักรังแหละครับ เจอแล้วครับพี่น้องรังใหญ่เลยครับผมเจอจริงๆครับผมครับเห็นตัวแม่นี่รังอยู่ไม่ไกลครับผมครับ แต่นู่นเลยครับเอายากครับผม แต่รังสวยเลยนะหัวหน้ำตรงๆเลยนะ อยู่ตรงพุ่มดำๆตรงครับมันเป็นเครืออยู่บนต้นคำเทศครับผม โอ้แต่น้ำคำเทศเยอะมากครับผม แต่เดี๋ยวจะลองค่อยๆเชาะน้ำคำเทศขึ้นไปเอาครับรังใหญ่อยู่ครับน่าจะ คุ้มค่าเอาอยู่ นี่ครับพี่น้องก็ไม่ไกลนะเดี๋ยวพามาดูระยะมัน แต่มันอยู่ด้านนู้นครับนะ นี่ นู่นผมจอดรถไว้นู่นนะพี่น้องเนาะมันกินต้นนู่น นี่ครับก็ระยะประมาณสัก เท่าไหร่เองครับผมสี่สิบห้าสิบเมตรครับผมครับ นะครับอยู่ต้นนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยว ลุยทางขึ้นเกาะคำเทศครับผมครับ ครับผมก็เจาะมาเป็นครึ่งชั่วโมงก็มาถึงรังแล้วครับผมครับ ในเวลาลมควันครับผมครับ จุดธูปเรียบร้อยครับผม ไปดูรังผึ้งกัน นี่นะครับรังผึ้งครับผม ไม่รู้ว่ามีน้ำไหมพี่น้องดูเหมือนจะไม่มีเลยครับผมครับ รังสวยเลยครับ เหมือนจะดุครับรังนี้เพราะว่าผมเห็นต่อมากวนมันครับ เชิงบินใส่ครับผม เดี๋ยวขอทางทางอีกแป๊บหนึ่งครับผม เอาละครับเผด็จศึกครับผม เอาละ มีหมดแดงกวนมันเลยครับนี่ ต่อก็กวนหมดแดงก็กวนครับ เชิงดุครับ นี่ครับหมดแดง นั่นไงต่อยมือเห็นไหมพี่น้องนี่ ดุครับรังนี่ โอ้ย เอาเรื่องครับผมครับ เดี๋ยวลมควันดีๆก่อนครับ ถูบดอกเดียวเอาอยู่ไม่ดูนี่รังนี่พี่น้องเอ้ย รังไหนมันดุบางทีก็ต้องใช้สองดอกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองสู่ต่ออีกหน่อยก่อน ต้องค่อยๆกับผมครับ ทำแรงไม่ได้ครับผึ้งดุนี่ แล้วก็ต้องลมควันไว้ตลอดเลยครับผม ด่านนู้นเลยครับด่านนู้นไม่ค่อยโดนควันก็ต้องเอาควันไปครับ ต้องเอาควันคูไว้ตลอดครับผม น้ำดีด้วยครับผมครับต้องค่อยๆทำครับ ให้แตก อ๋อนี่ บ้านผมเรียกเครือกระทกหลกครับ ถ้ามันพันขึ้นต้นคำเทศนี่ผึ้งชอบอยู่ครับผม มันเป็นไม้พุ่มไม้เครือนะครับ ต้นชนิดนี้ผึ้งชอบอยู่ครับ เอาละครับตัดคอนแล้วครับ กึ๊บครับผม ว้าว ดูน้ำครับผมเต็มปีครับหลังนี้ เอาละครับขอเอาควนนั่นไงลำมือผมอีกแล้วอุ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยสองสาม อุ้ย โอ้ยตายตายตายรังนี้ดุ รังนี้ดุครับ โอ้ยยังไงก็จะต่อตาเด้อ อยากพี่น้องเห็นดาครับไม่กล้าลบมุมกล้องเลยนี่ไหม อือหือมีนมาตอมตา เผื่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ มุมกล้องต้องได้ครับ <laughs> เสียงครับผม เบื้องหลังนี่โอ้โห เสียงมาก ลงควันอีกนิดครับไม่ค่อยไว้ใจตอนเขย่าเนี่ยครับมันจะบินมาต่อยครับผมแต่พึ่งดูๆเนี่ย ตอนที่เคลียร์แม่นี่ครับ ต้นก็สูงซะด้วยครับผมจะลงข้างล่างก็ไม่ได้ต้องเขย่าก่อนครับผม ตั้งท่าครับผม ขอเอาตาลบแป๊บนึงแหละ ไป ไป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 บินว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 น อือหือต้องรับตาเลยครับพี่น้อง ลังนี่ อือหือ เอาละ ขอลบแป๊บนึงครับ นั่นไงนั่นไงตอดหัวด้วยอือหือ ดุจริงดุจริง เออ ลังจะรุดละ เอาละพี่น้องขอลบภัยก่อน ไปเจอกันข้างล่างครับผม เจอกันข้างล่างครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องโดนไปหลายเม่เลยครับผม นี่แหละครับผึ้งบางรังมันก็ต่อยครับผมครับมันมันมีเอ่ออย่างอื่นรบกวนมันนะพี่น้อง ผมเห็นรังไอ้ผมเห็นตัวต่อมันกวนมันครับผมครับแล้วก็มีมดแดงด้วยต้นนี้ คุมอยู่ครับผมหามสวย นะครับลงตะกร้าครับผมครับ หาต่อครับ ตอนนี้ผมเริ่มใช้วิธีนี้แล้วครับพี่น้องก็คือว่าเห็นดอกไม้ครับพวกดอกคำเทศดอกเอ่อดอกที่ผึ้งมิ้มชอบกินนะพวกดอกยา ดอกต้นตะคบจีนเนี่ยผมก็จะหยุดดูครับ เนี่ยอย่างป่าข้างหน้าเราเนี่ยก็น่าสงสัยครับ แต่ปรากฏว่าเนี่ยมีต้นคำเทศอยู่ถ้ามีผึ้งมิ้มเนี่ยมันต้องมาหาเกสรครับ แต่นี่ไม่เห็นเลยสักตัวครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสียเวลาลงไปดูครับผมครับ แต่ถ้าเราเห็นแม่ผึ้งกินดอกคำเทศดอกไม้อยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าในป่าเนี่ย ต้องมีผึ้งมิ้มรังหนึ่งครับ ผมว่ามันเป็นการประหยัดเวลาดีนะ แต่ก่อนนี่ผมจะเดินหาดูทุกต้นเลยครับผมว่ามันเสียเวลามันเหนื่อยด้วย แต่เดี๋ยวนี้หาดูดอกไม้เลยครับ ถ้าเห็นแม่แล้วค่อยกวาดหาบริเวณรัศมีร้อยเมตรครับผมครับ เนาะช่วยประหยัดเวลาครับผมไปต่อดีกว่าครับ ตรงนี้ไม่มีแม่ผึ้งมิ้มครับ เจอดอกมะม่วงครับก็จะแวะดูจักหน่อยนะครับ ใช้เทคนิคนี้เลยครับพี่น้อง ก็ไม่เห็นครับไม่มีสักแม่เลยครับผม ถ้ามีผึ้งมิ้มอยู่ละแวกนี่มันต้องมีแม่มากินเกสรนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีแม่หนึ่งพี่น้องมีแม่หนึ่ง มีแม่หนึ่งมีแม่หนึ่ง อยู่ตรงนั้น แต่แม่เดียวนึงครับ คือถ้าแม่เดียวนี่แสดงว่ารังอยู่ไกลเลยพี่น้อง เป็นแบบสไตล์แบบหลงมาเนี่ยบางทีอยู่นู่นนะไกลๆขอบร้อยเมตรนะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูแถวนู้นอีกทีหนึ่งครับ แต่ถ้ามีแบบตอมยุ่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 มเลยนี่แสดงว่ารังอยู่ไกลครับ อ่ะเดี๋ยวผมวนไปดูด้านนู้นครับผมครับมันมีทางเข้าไปอยู่ มาด้านนี้มาเจอเครือ ต้นหมาออกดอกครับผม มีแม่ผึ้งมิ้มตอมครับแต่ก็ตอมอยู่ตัวสองตัวครับ แสดงว่ารังอยู่ไกลครับผม นี่ครับมันไม่ได้ตอมยุ่มยุ่มยุ่มนะพี่น้องมันตอมแค่ตัวสองตัวนี่ นี่ นะสองตัวครับ แสดงว่ารังอาจจะอยู่ค่อนข้างไกลครับผม ไม่ได้อยู่ละแวกนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตรงนู้นครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เห็นมันตอมดอกมะม่วงอยู่ฟากนี่ครับ มันอาจจะอยู่แถวนู้นครับผมครับรถต่อมาอีกหน่อยนึงก็มาจอดครับแล้วก็เดี๋ยวจะสำรวจดูดอกไม้แถวๆนี้ครับผมมีเครือต้นไม้อยู่นะครับแล้วก็ดอกมะม่วง ดอกนี้ครับ แล้วก็มีบ่อเขาด้วยครับผม เดี๋ยวจะค่อยๆหาดูตัวแม่ผึ้งครับ มาตรงนี้ไม่เห็นตัวแม่ผึ้งมิ้มเลยครับผม ผมเจอตรงนู้นเนาะ แล้วก็ตรงมุมนู้นครับผมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นป่าลำไยครับผมแสดงว่าผึ้งอยู่ในป่าลำไยเลยพี่น้อง ไม่กล้าเข้าไปหาของเขาหรอกครับหารังอื่นดีกว่าครับผม <laughs> นิ้วบวมแล้วพี่น้อง ตรงนี้โดนไปสองดอกกับนิ้วชี้นี่ กับตรงหลังมือเอ๊ะตรงหลังมือไม่บวมครับผมสงสัยปล่อยพิษได้ไม่มากครับ หลังมือก็โดนนะครับแต่ก็นิ้วนี่เนี่ยสองแม่ครับผม เริ่มบวมแล้วครับ <laughs> อืม เจ็บๆคันๆครับผม ครับผ่านมาเมื่อกี้เห็นผึ้งรังนึงครับพี่น้องนี่เลยมาจอดรถในร่มครับเดินไปดูกันครับอยู่ตรงพุ่มน้อยๆตรงนั้น นี่พี่น้องเรากำลังสูบปลาอยู่ด่ะ อยู่โล่งๆเลยครับ กำลังยุดดูพี่น้องเราสูบปลาเหลือไปเห็นครับผม นี่อยู่พุ่มนี้ละนะครับ นี่พี่น้องเราสูบปลาอยู่นะ นู่นกำลังจับปลาอยู่นะครับคุณลุง <laughs> คุณตา แต่ผึ้งของเราอยู่นี่ครับผม อยู่ตรงเครื่องสูบเลยอู้หูน้ำ หูน้ำโตนๆเด้อใครดูจะมีน้ำไหมครับเอาง่ายๆเลยครับทางผึ้ง เอาลุยเลยครับผมครับ รังใหญ่เลยครับ เอาละครับจุดธูปเรียบร้อยครับผมตรงนี้จะเสียงดังนิดนึงนะครับเสียงเครื่องสูบน้ำครับ ดูสิครับว่าจะมีน้ำไหมรังนี้ ขอกิ่งกิ่งกีดขวางออกแป๊บนึงครับ อุ้ยน้ำปิดตาครับผมครับ สวยเลยครับแถวนี้ถึงมีน้ำครับผมละแวกนี่ เดี๋ยวต้องมาหาละเอียดละเอียดอีกทีนึงครับผมวันหลัง กล่องเอียงขออภัยนะครับ อยู่ก็ต้นกลางป่าครับผึ้งมิ้มชอบมากเลยริมห้วยครับผม นี่ครับได้มาแล้วครับ ว้าวสวยครับพี่น้อง เอาละครับขอเคลียร์เลยครับผม โอ้ ไม่ดูแล้วครับรังนี่ รังสวยน้ำสวยครับผมครับ ว้าว หลังที่สามของเราสวยครับ โอเคครับผมไปที่โมไซค์ครับ มาแล้วครับผมหลังที่สามสวยๆครับผมครับโอ้หลังนี้เอาง่ายแล้วก็น้ำน้ำดีรังดีครับผมครับ ถ้าขายก็ได้ราคาเลยครับรังนี้ ผมว่าน่าจะได้ราวๆสัก เกือบร้อยนะนะครับ อืมสวยครับสวยสวย โอเคครับลงตะกร้าครับผม หลังนี้เจอแบบฟลุกๆครับผม ว่าจะไปจอดคุยก็ คุณตาที่สูบปลาอยู่ครับผมเหลือบไปเห็นครับผมครับ พุ่มไม่นาอยู่จักนิดครับผม เป็นพุ่มเหมือนมีรอยใครเผาไฟเลยด้วยนะนะครับสงสัยมันมาเกาะทีหลังครับผมครับ ริมห้วยครับเป็นห้วยแห่งครับผม ห้วยแห่งคอดแล้วครับ โอเคครับหาต่อครับผมเดี๋ยวผมขับไปตามริมห้วยไปทางนี้ครับผมครับ เจออีกรังนึงครับพี่น้องขับรถช้าๆมองหาริมห้วยครับผม เจออีกรังนึงนะครับ นี่ครับ ดำๆแต่ไม่ใหญ่เท่าไรครับผม ขับมาจะเห็นเลยครับว่ามันรังดำๆอยู่ครับ โอ้อยู่นู้นลึกๆนู่น มันเป็นฝั่งห้วยเนาะนี่มันก็เป็นตะลิงลงไปอยู่นู้นครับผม เดี๋ยวเจาะแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ เดี๋ยวดูครับ ดาดควันแล้วก็รุนแรงเลยเลยครับที่นี่ อือหือน้ำฟอครับผม นี่ครับรังผึ้งหน่อยเรา น้ำฟอครับ ไม่เอาครับผม ปล่อยไว้ทำแนวครับ ขับรถผ่านมาเจออีกรังนึงครับพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ววันนี้รังที่สี่ครับผม อยู่ภูมินี้ครับ ทั้งเท่าๆกันเลยครับผมครับ ถึงขนาดเท่าๆกันเลยครับผม เดี๋ยวไปดูหัวน้ำไกลๆครับ นั่นครับรังผึ้งของเราครับผม หัวน้ำน่าจะสวยเหมือนกันละครับรังนี่ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันเลย นี่เด้อพี่น้องรังผึ้งรังที่สี่ของเราครับ รังสวยอยู่กับผมแต่น้ำฟอครับ แต่ก็อาจจะมีนิดหน่อยครับผมแต่ก็จะเอาเลยล่ะครับผมเพราะว่ามาไกลครับไม่อยากทิ้งไว้ครับผม เอาตะลังก็ยังดีครับผม เอาละครับเผด็จศึกครับผม มีกิ่งขวางเยอะเลยครับ ต้องค่อยๆตัดออกครับผม รังนี้ก็ไม่น่าดุนะครับ อืมทำไมจะมีมือลับที่นี่พี่น้องเอ้ยมือหนึ่งต้องโหนไว้แป๊บนึงเด้อใช้วิธีนี้ครับ ตัดให้มันเกือบขาดครับผม แล้วก็ดึงมาเลยครับ อืมโอเค โอเคครับได้มาแล้วครับ โอ้มีน้ำอยู่ข้างในลึกๆครับผม เอาละเขย่าเลยครับ โอเคครับ รังที่สี่ของเราครับผมลงตะกร้าเรียบร้อยครับมีน้ำอยู่ครับนิดๆหน่อยๆนะครับรังสวยครับผม มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วครับพี่น้องค่ำแล้วไปเจอกันที่บ้านครับผมไปดูผลงานเนาะ วันนี้หมานๆครับผม นี่ครับผมสวยงามมากเลยครับวันนี้ประทับใจเลยครับผม ผึ้งขนาดเท่าๆกันหมดเลยครับผมครับ แต่มีน้ำอยู่สองรังครับ สามรังครับผม สองรังนี่ไม่มีน้ำครับ แต่ก็ถือว่าสวยครับผม มาดูหัวน้ำกันบ้างครับ นี่นะครับปิดตานะ นี่ครับรังเนี่ยมากกว่าเขาเลยดุกว่าเขาด้วยนะครับ <laughs> คุ้มค่าอยู่ครับเอายากด้วยน้ำกำเทศครับ รังนี้ก็มีน้ำนะครับ แต่สองรังนี่ไม่มีครับผมอันนี้มีนิดหน่อยครับ แต่ก็เอารังไว้กินด้วยครับผมครับ ว้าว ใส่กระดงเลยครับวันนี้ ครับพี่น้อง นี่คือผลงานวันนี้ครับผมประทับใจมากเลยครับวันหมานครับผมสี่รังสวยๆครับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากกดติดตามไว้ได้ครับผมครับเดี๋ยวผมจะพาออกไปหาผึ้งมิ้มเรื่อยๆครับผมครับถึงฤดูมาแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ